ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยนะครับวันนี้จะนำท่านผู้ชมมาดูมาชมเกี่ยวกับบรรยากาศนะครับการเชียร์ทีมชาติไทยนะครับก่อนที่จะ ลงสู่สนามนะครับทุกคนก็ร้องเชียร์นะครับ ทุกคนก็ร้องเชียร์กันนะครับเพื่อที่จะให้ทีมชาติไทยเราได้รับชัยชนะนั่นเองนะครับ เป็นการสร้างขวัญสร้างกำลังใจครับ สนุกสนานตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ ครับนี้เป็นบรรยากาศนะครับของเย็นวันนี้นะครับเย็นวันที่ สิบหก มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ หน้าสนามกีฬามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตนนทบุรีนั่นเองนะครับทุกคนก็ มีความสนุกสนานตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ ส่งพลังแรงเชียร์นะครับกำลังแรงใจกันครับ สนุกสนานมากผู้คนก็มาพร้อมลำตากัน สนุกสนานคึกคืนตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ เย็นบรรยากาศของวันที่ สิบหก มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ บรรยากาศมาก ก่อนเนี่ย ไทยแลนด์สู้สู้ครับไทยแลนด์สู้สู้นะครับ เป็นการสร้างขวัญ สร้างขวัญสร้างกำลังแรงใจครับให้ชาติไทยชนะ สร้างขวัญสร้างกำลังใจครับ ไทยแลนด์สู้สู้ไทยแลนด์สู้สู้นะ ฝากกดตัวนี้ผมหน่อยข้างบนนะตรงกลางไม่ต้องกดนะกดข้างบนนะ กดข้างบนนะ กดข้างบนตัวนี้นะ ผมถ่ายวิดีโอไว้อยู่ กดตัวนี้ผมหน่อย ขยะ เออนะ ครับไทยแลนด์สู้สู้ไทยแลนด์สู้สู้ครับตอนนี้กำลังเชียร์กำลังชมกันอยู่ครับ เพื่อที่จะให้ทีมชาติไทยนั้นชนะนะครับในการแข่งขันไทยแลนด์สู้สู้ไทยแลนด์สู้สู้ กดกดแล้วใช่ไหมครับยังครับ เป็นการสร้างขวัญกำลังใจเพื่อให้ทีมชาติไทยนั้นชนะเวียดนามให้ได้นะครับ ทุกคนก็สนุกสนานตื่นเต้นมากๆเลยนะครับไทยแลนด์สู้สู้ไทยแลนด์สู้สู้นะครับ ทั้งชาวต่างชาติทั้งอะไรก็มาเชียร์นะครับ สู้ต่อไปนะครับ ไทยแลนด์สู้สู้นะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดตามช่องสอนอจิ๊บท้องถิ่นไทยสวัสดีครับ